ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับไอนะคะ YK Yearky นะคะทุกคน วันนี้ไอก็จะมาเล่น Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Evade นะคะทุกคน อ่า ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหม ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน อ่า map นี้นะคะก็จะเป็นการหนีเจ้าหน้า meme ต่างๆนะคะทุกคน แบบนี้จะคล้ายๆแบบหนีนิโคเน็กบอทเลยนะคะทุกคน แต่ว่าแบบนี้เราอ่ะสามารถช่วยเพื่อนได้ เออ มันเป็นอะไรที่เก๋มากเลยนะคะทุกคน โอเค ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วว่าไอจะหนีเอาตัวรอดจากเจ้า meme ต่างๆได้หรือไม่ เดี๋ยวเราจะไปรับชมพร้อมๆกันเลยจ้า ไปดูกันเลย let's go เอาล่ะ เราเข้ามาใน map แล้วค่ะทุกคนโอ้ map มันทำไมเป็นแบบ oh my god oh my god มันดูแบบเป็นหินสูงอะแล้วก็มีรูปหัวกะโหลก น่าจะเป็นเพื่อนนะคะทุกคน เออ แล้วต้องไปทางไหนอะไม่คุ้นกับทางเลยแฮะ หาเพื่อนก่อนว้ายว้ายว้าย โดนหมา โดนหมาทุบหัวไปแล้ว โอ้โห เพิ่งเริ่มเข้าเองอะทุกคน ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะโอเค ทุกคน มา พร้อมหรือยัง ตอนนี้ฉันพร้อมแล้ว ฉันพร้อมหนีเจ้า meme แล้ว อุ้ย เพื่อนๆมาเต็มที่เลย เอ๊ะ ดีจะมีมีเสียงแอะเอ้า นายเป็นไรอะทำไมดีก็ตัวห้อยเลยอะเอ้า เอ้า ขีดเหรอ เอ้า ยังไม่ได้ทำอะไรทำไมเพื่อนขีด โอเคป่ะเราหนีก่อนดีกว่าค่ะทุกคนอุ้ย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 อะไรอะอะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น ว้ายว้ายอุ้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 ยตกใจ เพื่อนโดน เพื่อนโดนไปแล้ว เพื่อนโดนไปเอ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อนเอ้ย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 อือหืออือหือยังไม่ได้ทำได้ทำอะไรเลยอะโอ้ตายแล้วหน้า meme สควิดเวิร์ดมันแบบมันตีเราไปแล้วทุกคน มีใครอยู่แถวนี้ไหมช่วยเราด้วย ช่วยเราด้วย อ้าวอยู่ได้อ้าวตายหมดเลยอะอ้าวสรุปก็คือแบบขีดหมดเลยอะทุกคนอ้าวงงมากอ่ะเริ่มใหม่แล้วกันไหนลองเริ่มใหม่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  เว้ยว้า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 ยไอ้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 เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาเฮ้ยวิ่ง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 ออกวิ่งออกออกออมออมออมจุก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 ก่อนเออเราจะสามารถไปช่วยเพื่อนได้ไงอะเพื่อนอยู่ไหนอะอย่ามาฮัลโหลข้างหูเออเออแป๊บนึงนะนี่เสียงอยู่แถวเนี้ยน่าจะอยู่ในนี้ทุกคนอ่ะเห็นรูปกระโหลกเพื่อนโอ้อ้าว อ้าวอ้าวอยู่ดีๆก็ตุยมันตีข้ามกำแพงได้ด้วยเหรองงอ่ะขีดเลยอ่ะทุกคนน่าจะขีดหมดอ่ะแบบนี้น่าจะเล่นยากอ่ะทุกคนเอาล่ะอันต่อไป map ต่อไป Backroom โอ้โหสถานที่น่ากลัวเวอร์ทำไงดี ตอนนี้เราต้องรีบไปตามหาเพื่อนนะคะทุกคนโอ้ตายแล้วมันน่ากลัวสถานที่ทำไมมันน่ากลัวมันไม่ดูแบบ happy มันดูไม่มีความแบบ ยังไงอ่ะมันโอ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะทุกคนไม่เห็นใช่ไหมมันไม่เห็นมันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรา ไม่เห็นเราไม่เห็นไม่เห็นกับผีดิเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย โดดไม่ได้โดดไม่ได้ จุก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 เพื่อนอยู่ไหนโอเคอุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนมาเอาตัวเราหายเอ๊ะเอาไม่มีตัวเราเอางงแป๊บนึงนะทุกคนเอา ทำไมไม่มีตัวเราฮัลโหลเกมเป็นไรอ่ะงงนี่มีแต่มีแต่แบบมีแต่แบบชื่อแต่ไม่มีเพื่อนเราอ่ะเอาล่ะทุกคนได้เวลาหนีแล้วตอนนี้เอ้ยตอนนี้ก็คือแบบว่าเราไม่เห็นตัวเพื่อนเราเลยอ่ะมันเป็นแบบล่องหนล่องหนล่องหนหมดเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยเพื่อนขีดเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปถ้าเราไปตอนนี้ก็คือเราจะเจอไอ้เจ้า meme นะคะทุกคนอ่าทำไมดีไม่เห็นเพื่อนแล้วเราจะช่วยเพื่อนยังไงทีเนี้ยมันแบบเป็นแบบไม่เห็นตัวใครเลยฮัลโหลเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนวิ่งแป๊บวิ่งแป๊บวิ่งแป๊บอ่าเพื่อนอยู่ทางขวาตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เออเพื่อนไม่ได้อยู่ทางขวาเออทางไหนเออทางนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆตามฮัลโหลเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนฮัลโหลเพื่อนตอนนี้เราแบบโอ้โหโอเคเอ้ยนี่นี่นี่เจอเพื่อนแล้วค่ะทุกคนโอเคชุบก่อนชุบก่อนแล้วยิ่งแบบเอาแล้วจะเดินหนีไปไหนล่ะอย่าเพิ่งเดินหนีสิแล้วก็วันนี้อีกคนนึงโอ้โหมันแบบมันมองไม่เห็นอะทุกคนเพื่อนเราล่องหนเนี่ยตรงเนี้ยเอ่อโอ้โห ฝั่งนั้นคือแบบตุยเต็มเลยอะแล้วก็เราต้องดูนะคะทุกคนเราต้องหันข้างดูเราจะได้รู้ว่าเพื่อนเราอยู่ตรงไหนทำไม Backroom มันน่ากลัวจังเลยอะมันแบบไม่เหมือน map อันก่อนๆที่เราเล่นอะอันก่อนๆมันยังพอแบบมีแสงไฟมันยังมีความแบบ happy นะแต่ว่าตอนนี้มันมืดมากเลยอะเอ้ยแป๊บหนึ่งนะเพื่อนอย่าเพิ่งไปไหนใจเย็นนะใจเย็นนะเออโอเคอยู่ทีละคนสองคนเฮ้ยเฮ้ยมันมามันมาโอเคอ้อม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 มันไม่เห็นใช่ไหมถ้ามันไม่เห็นเราจะได้ไปช่วยเพื่อนต่อโอเคมันไม่เห็นค่ะทุกคนเพื่อนหายไปไหนหมดอ้าวเพื่อนหายเออทุกคนเรากลัวโอเคตอนนี้ไอรู้สึกว่าเพื่อนยังไม่มีใครขีดอ่ะขีดไปแล้วหนึ่งโอเคมันไม่เห็นเราค่ะทุกคนวิ่งไปช่วยเพื่อนเอ้ยช่วยเพื่อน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 คนไหนเพื่อนอยู่ตรงไหนหาเพื่อนไม่เจออ้ายไม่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 อ๋อไม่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 จีนะจีนะจีนะอ้าว มองไม่เห็นตัวไม่พอไม่เห็นเพื่อนอีกโอ้ยขีดไปเลยจ้ายาวๆ Backroom น่ากลัวมากเลยอ่ะโอ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะมันทำไมมาเร็วจังอ่ะ เราวิ่งมาทางนี้เราวิ่งมาทางนี้เราวิ่งมาทางนี้น่าจะรอดน่าจะรอดน่าจะรอดเดี๋ยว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 เพื่อนล่ะโอ้โหตายแล้วเพื่อนแบบขีดรัวๆเลยอะทุกคนเดี๋ยววิ่งไปตามคนนี้ก่อนดีกว่าค่ะทุกคนไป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 ไม่รู้อ่ะไม่รู้ไม่ชี้กลัวกลัวมากเลยอ่ะแต่เพื่อนเราก็นอนรอความตายอยู่ตรงนู้นแล้วก็วิ่งหนีมาตรงนี้โอ้ตายแล้วแล้วเราแบบไม่ไม่กลับไปช่วยเพื่อนนะทุกคนประเด็นคือแบบเพิ่งเข้ามาเข้ามาปุ๊บก็คือเจอหน้าเดอะล็อกอยู่ตรงหน้าเลยอะทำอะไรไม่ได้อะโอเคมา รอบใหม่ละกันเอารอบใหม่รอบใหม่รอบใหม่โอเคเรารวมตัวกันตรงนี้นะเพื่อนๆอ่าเอ๊ะแล้วทำไมนายคนนี้คือนอนอยู่ตรงเนี้ยนี่นายตื่นตื่นสิฮัลโหลโอ้โหฉันคิดว่าเขาน่าจะขิดแล้วแหละนะฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ <coughs> ดูสินอนแบบไม่มีลมหายใจอยู่ตรงนี้เลยอ่ะเออมาแล้ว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 นั่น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 นายเห็นตรงนั้นไหมนายเห็นตรงนั้นไหมฉันคิดว่าฉันคิดว่าเราหนีน่าจะดีกว่านะไปฉันวิ่งก่อนละฉันวิ่งก่อนละฉันไม่สนใจละฉันวิ่งก่อนอ้าวเจ้าหมอนี่มันตื่นมาแล้วอ่ะแมปมันเป็นแบบว่าทางแบบแค่นี้เองอ่ะโอเคชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนว้ายอุ้มก่อนอุ้มเพื่อนก่อนไม่รู้ละเกิดอะไรขึ้นอุ้มเพื่อนก่อนว้ายอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรเพื่อนโดนฟาดไปสองคนเอ้ยอุ้มมานี่ก่อนเลยอย่าเพิ่งตามมาด้านหลังอ่ะอย่าเพิ่งอุ้มหยุดก่อนหยุดก่อนอย่าเพิ่งเดินหนีนะอย่าเพิ่งเดินหนีนะอุ้ ทุกคนมันอ้อมมามันอ้อมกลับมามันอ้อมกลับมาวิ่ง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 อ้ายไม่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 อย่ามา hello hello แถวนี้นะฉันไม่ต้องการใครมาสวัสดีฉันโอเคโอเคนี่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 มีเพื่อนล้มอยู่ตรงนี้โอเคมาแล้วมาแล้วชุบชุบอย่าเพิ่งเดินหนีสิโอเคโอเคลุกขึ้นมาว้ายว้ายอุ้มเพื่อนมาก่อนว้ายอุ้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 ยไม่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  วิ่งวิ่งสิวิ่งสิวิ่งรออะไรรออะไรวิ่งวิ่งอ้อมวิ่งอ้อมวิ่งจุกไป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 โอ้โหมันมาแบบระยะประชิดมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนเร็วๆมาชุบเพื่อนชุบเพื่อนโอเคไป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  ต้องรอดจากตรงนี้ได้นะฉันยังไม่อยากคิดก่อนโอเคชุบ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 โอเคลุกขึ้นมาอุ้ยว้ายลุกขึ้นมาวิ่งวิ่งวิ่งอุ้มเพื่อนก่อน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 ดิโอ้โหบอกให้อุ้มเพื่อนก่อนไม่ขิดไปเป็นแถวเลยว้ายว้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่ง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 มาใกล้มากมาใกล้มากไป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 วิ่งก่อนวิ่งก่อนสาวกระเป๋าคิตตี้ด้านหน้าเราคือแบบว่าแข็งแรงมากเลยค่ะทุกคนอุ้มผู้ชายแบบพาดบ่าแล้ววิ่งเลยอ่ะมันไม่บอกด้วยนะว่าอีกกี่นาทีเราถึงจะแบบผ่านจากตรงนี้อ่ะโอเคชุบก่อนชุบก่อนมานี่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 ลุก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  โอ้ gosh โอ้ gosh โอ้ gosh โอ้ โอ้โห ทำไมตัวนี้มันดุจังเลยอ่ะมันวิ่งแบบไล่เราตามทางเลยและอีกตัวหนึ่งอ่ะไม่หาไม่เห็นเลยอ่ะไม่ใช่โอ้โหผ่านสักทีโอเครอดแล้วค่ะทุกคนรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วทางแบบนี้ไอคิดว่ามันก็วิ่งง่ายนะแต่ว่าด้วยความแบบมันวิ่งเป็นแบบวนๆอ่ะทุกคนดีไม่ดีมันอาจจะแบบไอ้เจ้ามีมันอาจจะอ้อมมาดักเราก็ได้อ่ะโอเค เรารอดไปได้ทั้งหมดสามนาทีเออเลิศมากเลิศมาก โอเคมาอีกยี่สิบสามวินาทีเจ้า meme จะสปอนออกมาโอเคอุ้ยด่านนี้น่าจะโล่งนะดูสิสถานที่ดูดูแบบโล่งมากเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะทำไมประตูพังขนาดนั้นใครพังประตูออกมาโอ้รุนแรงกับประตูเหลือเกินดูสิหลุดมาทั้งบ้านเลยอืมโล่งๆแบบนี้สิชอบน่าจะวิ่งจูกได้ดีนะคะทุกคนถ้าโล่งๆแบบนี้โอเคป่ะวิ่งต่อเออเจ้า meme มันโผล่มาหรือยังอ่ะทำไมยังไม่เห็นหน้าตาเจ้า meme เลยอ่ะโอ้นั่นไงโอ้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 โหโอ้โหมาแต่หัวไปลงมาไม่ได้สิลงมาเลยลงมาเลยเอามันลงมาแล้วทุกคน <laughs> มันลงมาแล้วไปหนีก่อนหนีก่อนประตูเปิดได้ไหมเนี่ยเปิดประตูไว้ก่อนเปิดประตูทิ้งไว้ก่อนวายวายโอ้โห ได้ยินเสียงเพื่อนแบบโดนกระชากลากเนื้อเออเออ เออวายวายไม่ครับไม่ครับฮีโร่บายฮีโร่บายว้ายไม่น่ามองหน้ามาเลยเออเออเออวิ่งโอ้โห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 กระดิ่งกระดิ่งกระดอนไอโอเคไอ้ไอ้ มีประตูก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะมันกระโดดข้ามมาได้โอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนอยู่ไหมช่วยด้วยโอ้ย นอนกันเป็นระเนระนาดอ่ะจริงๆนะแกตั้งประตูอ่ะมันโดดข้ามตรงนี้มาก็ได้ปะงงมากเออดูสิพวกเรามานอนรอความตายกันตรงนี้ดีกว่า นายตั้งประตูไม่ดีเองอ่ะทำมาโทษฉันก็ไม่ได้ปะโอ้ทุกคนดูสิเพื่อนใส่หัวดุกดิกดุกดิกดุกดิกแล้วอ่ะโอ้โหโอ้ยขีดไปทีละคนสองคนชุบเจ๊ก่อนชุบเจ๊ก่อนโอเคชุบเพื่อนชุบเพื่อนรีบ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 ชุบรีบชุบรีบชุบเลยเลยใครอีกเลยใครอีกเลยใครอีกชุบเร็วๆชุบเร็วๆโอเคขีดไปสามคนแล้วทุกคนหนีเอาตัวรอดสิคะหนีสิคะรออะไรอยู่เอ้ยโอเคเอ้ยเพื่อนขีดคนนี้เพื่อนขีดโอ้โหสะบัดหัวยกย้ายเออเราปีนขึ้นต้นไม้ได้ไหมปีนขึ้นไม่ได้ว้ายฮิโร่บายมาฮิโร่บายมาเอ้ยวิ่งจุกวิ่งจุกจุกอ้อมต้นไม้ไปไปไปแกจับฉันไม่ได้หรอกแกจับฉันไม่ได้หรอกฮิโร่บายวิ่งกระโดดวิ่งกระโดดโอ้โหโอ้โหด้านหน้ากระดักด้านหน้ากระดักระวังเพื่อนเพื่อนระวังระวังเอ้ยเอ้ยวิ่งวิ่งสิวิ่งสิรออะไรเธออย่าเล่นโทรศัพท์สิวิ่งวิ่งวิ่งสิคะรออะไรอยู่ฮิโร่บายไม่ตามมาแล้วค่ะทุกคนมันน่าจะไปไล่เพื่อนที่จับโทรศัพท์ขึ้นมาเมื่อกี้เข้ามาไม่ได้ใช่ไหมมันอยู่ด้านใต้มันอยู่ด้านใต้นี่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 โอ้โหต่อหน้าต่อตาเลยเพื่อนรับเพื่อนวิ่งไปรับเพื่อนเร็วๆคนหนึ่งว้ายโอ้ยโดนดักอ่ะคานไปก่อนคานไปก่อนคานไปก่อนคานไปหาเพื่อนคานไปหาเพื่อนโอ้โหนึกว่าจะมาชุบตรงนั้นมันนี่ไม่ปลอดภัยอยู่มันนี่เลยเดี๋ยวฉันจะชุบเธอเองนะชุบฉันเร็วๆสิเห็นไหมฉันนอนหงายท้องแล้วอะเร็วๆโธ่ช่วยกันช่วยกันช่วยกันโอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้วอือหือไม่ทันแน่ๆเพื่อนคนนั้นหนีไม่ทันแน่ๆโอเคโอเครอดแล้วรอดแล้วโอ้โห หืมเกือบไม่รอดเนี่ยเมื่อกี้ดีนะที่แบบว่าเราชุบเพื่อนก่อนแล้วแบบเจ้ามีมันมาทีหลังอ่ะไม่งั้นเราคงขีดคู่แน่ๆเลยโอเคค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอเต็มที่ต่อๆไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะมาเลยไอวีไอ มาเลยมาเลยว้า เอ้ยบ๊ายบายค่ะเอ้ย